แสดงว่าเสียงจะไม่กังวาน นะแล้วก็ปาดต่อไป ถ้าหากเสียงมันสูง เสียงมันสูงไปเราก็นี่ตรงนี้เนี่ยเอาตรงนี้ ปีกตรงข้างเนี้ยออกนิดออกทีละนิดทีละนิด ออกไปนี่ต้องออกไปให้มันสม่ำเสมอนะฮะ ออกให้สม่ำเสมอเพราะว่า ถ้าหากว่าปาดเฉพาะตรงนี้ปั๊บเนี่ยถ้าเกินตรงรูขึ้นไปนี่ต่อไปทางบนนี้มันจะเป็นทำให้เสียงสูง แต่จากระหว่างปาดถึง ไอ้รูที่เจาะแหวนเนี่ยนะ มันจะเป็นช่วงที่อังกะลุงทำให้เสียงต่ำถ้าเลยไปนี้ปั๊บเลยไปได้เหมือนกันในกรณีที่ไม้เหลาแล้วมันไม่เท่ากัน คือมันไม่ได้ส่วนการจักรวาลไม่ได้เหมือนกับเหลาลูกระนาดอะลูกระนาดมันมีเล็กมีอะไรก็ต้อง เสียงต้องเท้าต้องเท่ากันลูกต้องเท่ากันสั้นหนาบางต้องเท่ากันแล้วก็กดตรงนี้ตรงนี้กัน เนี่ยกดมันก่อน เสียงมันก็จะต่ำลงมา แต่นี้ สมมติใหญ่ๆปั๊บเนี่ย ถ้าหากว่า มันต่ำเกินไป จะทำให้สูงทำไง ปาดข้างบนก็มันปาดได้หน่อยเดียวตรงนี้ก็ไม่ได้เนี่ยทำไงก็ต้องใช้เลื่อยเนี่ยใช้เลื่อย ตัดเหล็กอะ เอา